อ่านี่ไงก็ถึงผมถึงแต่ว่าสมมติว่าถ้าปีสองพันสาม สองพันสอง สองพันสาม บุรีรัมย์ได้แชมป์ บวกเอฟเอคัพด้วยอ่ะแต่อันดับสองอ่ะ
สำหรับทีมชนะเลิศแล้วนะครับ รองชนะเลิศได้ หนึ่งล้านบาท นอกจากนี้นะครับยังได้รับเกียรติยศพิเศษนะครับในการเป็นตัวแทนสโมสรจากเมืองไทย ไปแข่งขันฟุตบอลฟ้าลีก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพและรีโวไทยลีกนะครับณตอนนี้เหลือเพียงแค่นะครับเอาละครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่ในการแถลงข่าวในการ สี่นะครับ รอบ หกสิบสี่ ทีมไปเยือนชนะเมืองกาญยูไนเต็ด สาม ประตูต่อศูนย์ รอบไม่ธรรมดาทีเดียวนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ ผมต้องถามกับ ทางฝั่งของบุรีรัมย์ก่อน บุรีรัมย์นี่ต้องบอกว่า โอ้โห นี่เข้าชิงเป็นสมัยที่ หก แล้วนะครับ แล้วก็เป็นแชมป์มา สี่ สมัย ต้องบอกว่าโชคก็ดีด้วยเหมือนกันนะครับ ห้านัดของพวกเขาอาจจะยิงน้อยนะครับ เก้า ประตู แต่เสียไปแค่ประตู
เราก็มุ่งมั่นฮะ ทีมเรามุ่งมั่นมาก
ครับ
เช่นเดียวกัน
อ่าเมื่อสักครู่คุณบัญชาบอกว่าให้ถามชนะชัย
ครับก็ก่อนอื่นก็ ต้องสวัสดีผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ คือเราก็ต้องยอมรับนะครับว่าทีมบุรีรัมย์เป็นทีมที่แกร่ง แล้วก็ มี
อื่นก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ แน่นอนครับ โคราชเข้ามาถึงขนาดนี้ก็ เราไม่ประมาทโคราชแน่ๆ แต่ผมเชื่อว่า ด้วยทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นเป็นทีมที่ ต้องการทุกถ้วยต้องการทุกแชมป์ผมคิดว่าปีนี้ การการที่เราตั้งเป้าหมาย ของของคุณเนวิน ผมว่าเราก็ต้องชนะและคว้าแชมป์มาให้ได้ครับ
ครับแล้วไม่กดดันเลย
เอาเลยเลยครับ
นะฮะ
อย่าเผลอนะครับบุรีรัมย์
เออยังไงเนี่ยถ้วยใบนี้ต้องไปถนนมิตรภาพแน่ๆ แต่ว่าจะตรงไปเข้าโคราชหรือจะเลี้ยวขวาไปบุรีรัมย์อันนี้นี่อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ทีนี้ผมถามสภาพความพร้อมหน่อยครับ ของทางบุรีรัมย์ครับ เป็นยังไงบ้างครับฟุตบอลคลินิกซึ่งได้เปิดกันนะครับ แปด แห่งทั่วประเทศ ในวันพรุ่งนี้ครับวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมจะเปิดที่อยุธยานะครับ วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมเปิดกันที่อ่างทอง วันเสาร์ที่ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดทับยี่สิบสอง คู่นี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าสถิติ